ร้าน Legendz Shop ร้านบริการกด game pass ใหม่ รับกดผลปีศาจ Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ บริการกดเพชร Anime Dimension บริการกดเพชร All Star Tower Defense และยังมีบริการกด game pass Anime Fighter Simulator อีกทั้งยังมีบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server อีกด้วย ทางร้านยังมีบริการไก่ตัน พร้อมหมัดซูเปอร์ และดาบเรนโงคุ หากใครสนใจแล้วล่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ใต้คลิป หรือคุยกับทางเพจได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นการ spoil อีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะเกี่ยวกับอัปเดต 17 part ที่ 2 ที่จะมาในอัปเดตต่อไปนะครับล่าสุดนะครับผมทางด้านของริปอินดาเองหรือว่าแอดมินใหญ่ของเรานะครับผมนะฮะได้ทำการโพสต์เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมเขาโพสต์ประมาณว่าผลน้ำแข็งที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมเขาได้ทำการเปลี่ยนสกิลใหม่นะครับผมนะแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นให้มันอลังการขึ้นนั่นเองนะครับผมในอัปเดตต่อไปนะครับผมอัปเดตต่อไปที่เขาพูดถึงนะครับผมมีความเป็นไปได้ก็คืออัปเดต 17.2 นะครับผมหรือว่าอัปเดต 17.3 นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเขาระบุมาเลยนะครับว่ามีทางด้านของสกิล C นะครับแล้วก็สกิล V เลยนะครับผมนะที่เขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าสกิลที่เหลือนะครับยังคงเดิมอยู่หรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนยกชุดเลยอันนี้ไม่ทราบนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันสักนิดนึงละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งในตัววิดีโอเองเนี่ยนะครับผมเป็นการปล่อยน้ำแข็งออกไปนะครับแล้วก็แอนิเมชันรู้สึกเหมือนจะไวกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็สีจะสดกว่ามีแสงวิบวับวิบวับอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผมนะฮะดูไปดูมาก็น่าเล่นนะครับผมนะมันไวด้วยใช่ไหมก็อาจจะจับศัตรูได้เร็วขึ้นในประมาณนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสกิล V ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่กังวลอยู่นะครับกลัวว่ามันจะเล่นยากนะครับก็คือแบบว่าถ้าไม่มีฮาคิสังเกตเนี่ยนะครับอาจจะงงกับก้อนน้ำแข็งนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับสวยงามแหละนะดูโดยรวมก็คือสวยงามนั่นแหละนะครับพี่เชื่อนะครับว่าการอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยนะครับผมจะเป็นการ re skill หรือว่าเป็นการ remodel ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเกมที่ทำมาเนี่ยครับมันเก่าแล้วเนาะก็ตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะครับผมนะก็เป็นการ remodel ใหม่ก็ไม่แปลกนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรพัฒนาอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงการ remodel สกิลเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ re skill ทั้งหมดมันจะดีมากๆเลยนะครับมันจะเป็นเกมที่มีแอนิเมชันสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ดึงดูดผู้เล่นมากขึ้นแน่นอนนะครับผมนะพี่คิดว่าอย่างนั้นนะครับเอาละครับผมสรุปในคลิปนี้ก็เป็นการ spoil เกี่ยวกับผลน้ำแข็งที่จะมาในอัปเดตต่อไปนะครับผมน่าจะเป็นการ rework สกิลหรือว่าเป็นการ re skill ของผลหรือว่าเป็นการ re skill ของโมเดลผลนั่นเองนะครับเอาละครับผมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Wow.